สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องโชคดีดอน ยูทูบ เอาไว้ด้วยนะครับเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะเห็นคลิปทันที และท่านจะได้สาระดีๆส่งตรงถึงโทรศัพท์มือถือท่านเลยนะครับ วันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ครับ จะเป็นวันที่จ่ายเงินเยียวยาเราชนะ วันแรกและจ่ายให้กลุ่มแรก ใครจะได้เงินครับ คนที่จะได้เงินก็คือ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนเลยนะครับ ก็จะได้เงินเข้าบัตร วันที่ห้ากุมภาพันธ์สามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้ที่ร้าน ธงฟ้าที่ร้านโครงการเราชนะที่ร้านโครงการคนละครึ่ง ที่ร้านธงฟ้าถุงเงินร้านทุกร้านที่มีแอปถุงเงินและเป็นร้านที่สมัครเข้าร่วมโครงการใช้ได้เลยแล้วก็ใช้ได้ทั่วประเทศ วงเงินนี้เป็นวงเงินที่ เก็บสะสมในบัตรได้ครับ สามารถใช้จ่ายได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่นะครับ โดยวันที่ห้ากุมภาพันธ์หกสี่นี้จะได้ ผู้ที่มีวงเงินเมื่อ ผู้ที่มีวงเงินเข้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แปดร้อย นะ จะได้วันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท และต่อไปก็จะได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาททุกวันศุกร์ในเดือนกุมภาและมีนา ทุกวันศุกร์นะครับ ส่วนผู้ที่ได้วงเงินรูดสินค้าเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจ็ดร้อยบาท ใครได้วงเงินณวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เจ็ดร้อยบาท ห้ากุมภา ก็จะได้เติมเงินเข้าบัตรเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปก็จะได้เจ็ดร้อยบาทนี้ ทุกวันศุกร์ในเดือนกุมภาและมีนานะครับสองเดือน ก็เรียกว่าห้ากุมภาจ่ายเงินเยียวยาเราชนะกลุ่มแรกและวันแรกไปรูดซื้อสินค้าได้เลยนะครับ สวัสดีครับ